กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆและอาจารย์ทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมนะครับพบกับผมเกม ลำพูนคนรักการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมแล้วก็ นกต่อเบอร์หนึ่งประจำค่ายของเรานะครับก็คือเจ้าหลิ่วสมพรนะครับผม วันนี้ผมไปทำธุระนะครับเนื่องจาก คนหายนะครับแล้วก็ไปตามหาคนหายกันนะครับทีนี้ ก็ ไปพูดไปคุยกันที่บ้านของคนหายนั่นแหละนะครับแต่ทีนี้มาได้ยินนกคูอ่างนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันขันกี่กุกแต่ว่า ตามที่เคย ฟังเคยได้ยินเนี่ยตรงนั้นคือมี2กุกนะครับ จังหวะเพราะๆนะครับอาจจะแกมอยู่บ้างนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้หรือเปล่านะครับที่คูอ่างนะครับ อาจจะมีตัวอื่นซึ่งเป็นนกใหม่นะครับขึ้นมานะครับไล่รุ่นขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาเจ้าหลิ่วสมพรเนี่ยไปตามต่อดูนะครับพอไปถึงหมายผมจะขึ้นเลยเนาะ แล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีว่าจะมีตัวไหนเข้าร่วมนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูหมายกันครับผม นะครับพี่ๆเพื่อนครับ ก็จะได้บนต้นมะม่วงนะครับตรงลูกมะม่วงเลยนะฮะ พอดีต้นมะรุม ก็มันอยู่ฝั่งนู้นนะฮะมันเข้าไม่ได้นะครับฝั่งนู้นนะฮะ เดี๋ยวเราลุ้นกันนะครับว่า มันจะลงมาที่ต้นมะรุมไหมต้นมะม่วงหรือเปล่านะครับก็คือเมื่อเช้าผมได้ยินตรงต้นมะรุมนะครับ ได้ยินมันคูในเนี้ยนะฮะ โอเคนะครับพี่เพื่อนๆครับ จะได้ โอเคนะครับ จะได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราดูกันนะครับ นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับ ก็ มาถึงบ้านแล้วนะครับ เท่าที่สังเกตนะครับ นกตัวนี้ตัวใหญ่มากๆครับพี่เพื่อนๆทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับ ลักษณะเด่นก็คือเนี่ยนะฮะ เสี้ยนสอนะครับ นี่นะครับ ตัวใหญ่นะครับ ตะเกียบแข็งแต่ห่างนะครับ ตัวใหญ่ๆยาวๆนะครับ ตะเกียบแข็งแต่ห่าง หางไม่หักไม่หลุดนะครับ นับได้12เส้นนะ นับ นะครับ ลักษณะนะครับ อย่างอื่นที่แปลกไปนี่ก็ กว่าตัวอื่นนี่ก็คือเห็นจะมีเสี้ยนสอแหละครับพี่เพื่อนๆครับ นิ้วเท้าอะไรไม่พิกลพิการนะครับ ดูหัวดูอะไรนะครับ ดูโงเห้งนะครับ เนี่ยครับตะวันก็เริ่มจะตกดินนะครับ ก็เริ่มมืดนะครับ กล้องไม่ค่อยจับภาพนะครับเนาะ แข้งขาก็ยังใหญ่อยู่นะ แข้งขาใหญ่อยู่ นี่นะครับ เอ๊ะ ดิ้นนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ขอฝากคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ให้กับช่องของ Game ลำพูนคนรักการต่อนกเขาใหญ่ด้วยแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ